สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่rakna tarot นะคะ แล้วก็สวัสดี ชาวราศีมีนธาตุน้ำทุกๆคนด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานความรัก ให้กับชาวราศีมีน กันนะคะ ว่า เรามาดูซิว่าพลังงานความรักการงานการเงินของคุณคนชาวราศีมีน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้ หรือในวันที่คุณเข้ามารับชมคลิปนี้ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เป็นการดูดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ช่วยส่งผ่านพลังงานความรักผ่านไพ่ให้ข้าพเจ้าได้อ่านให้กับชาวราศีมีน ตรงตามความเป็นจริงทุกประการด้วยเถิด เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าพลังงานความรักของชาวราศีมีน ครูบาอาจารย์ พลังงานความรักการงานการเงินของ คนชาวราศีมีน จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเดือนนี้ครูบาอาจารย์จะส่งผ่าน พลังงานผ่านไพ่ ถึงคุณ ว่าอย่างไรบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเดือนนี้หรือในวันที่คุณเข้ามารับ ค่ะพลังงานใบแรกของชาวราศีมีนนะคะ1ดาบ แล้วก็ขยายด้วย1เหรียญ11นะคะ แล้วก็ตามด้วย Chariot นะคะ พลังงานของคุณในเดือนนี้นะคะ เป็นพลังงานของ เหมือนกับ คุณได้เผชิญปัญหา ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ แต่คุณก็สามารถผ่านมันมาได้นะคะ ปัญหา ของคุณ คุณก็สามารถผ่านมันมาได้ แล้วก็เหมือนกับ ในเดือนนี้คุณจะมีโอกาสนะคะ มีโอกาส มีโชค มีลาภทางการเงินนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จในด้านการเงิน เงินเหรียญใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็คุณก็อาจจะมีการเดินทาง จะเดินทาง ท่องเที่ยว ก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณเหมือนกับคุณ มีความ ได้ประสบความสำเร็จในด้านการเงินนะคะ หรือคุณ มีโชคมีลาภ ในด้านการเงิน ในเรื่องการเงินของคุณมีการติดขัดบ้างนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา แล้ว แต่คุณก็เป็นคนที่ คุณเป็นคนฉลาดนะคะ คุณเป็นคนฉลาดที่สามารถที่จะฝ่าฟัน กับปัญหา ในด้านการเงินนะคะ ของคุณที่ คุณอาจจะประสบปัญหาในด้านการเงินของคุณหมุนเงินไม่ทันในอดีตที่ผ่านมา แต่คุณก็สามารถผ่านมันมาได้ ด้วยความสามารถของคุณเองนะคะ คุณ เป็นคนที่มีความสามารถฉลาด และก็สามารถที่จะปรับตัวกับสถานการณ์ได้ดีนะคะ คุณก็เลยสามารถผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้ จนคุณตอนนี้คุณสามารถ ประสบความสำเร็จในด้านการเงิน นะคะ คุณผ่านพ้น วิกฤตการเงินของคุณมาได้ และตอนนี้คุณก็อาจจะมีแพลน เดินทางโยกย้าย นะคะ ไปหาคนที่คุณรักก็ได้นะคะ แล้วก็หรือไม่คุณก็อาจจะมีการ ศึกษา ต้องการที่จะเดินทางไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ให้กับตัวคุณก็ได้นะคะ และอาจจะโยกย้ายปรับเปลี่ยน วิถีชีวิตของคุณ ก็ได้นะคะ และคุณก็มีโอกาสที่จะได้ พบเจอกับเพื่อนเก่าๆนะคะ เพื่อนที่เคย เรียน เคยศึกษาหาความรู้ ด้วยกันมานะคะ คุณอาจจะได้เจอกับเพื่อนเก่า เพื่อนๆที่เคยเรียนรุ่นเดียวกับคุณ และก็ประสบความสำเร็จในด้านการศึกษานะคะ อาจจะสามารถที่จะประกอบอาชีพในด้านข้าราชการก็ได้นะคะ คุณอาจหรือไม่ก็คุณอาจจะได้พบได้เจอกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันที่คุณเคยเรียนด้วยกันมานะคะ แล้วก็ทำอาชีพข้าราชการซะส่วนใหญ่นะคะ เรามาขยายสองเหรียญกันนะคะว่า อดีตที่ผ่านมา เรามาขยายสองเหรียญนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณค่ะ ก็คุณประสบความสำเร็จในด้านการเงินนะคะ ตอนนี้ และก็มีความสุขกับการเดินทางนะคะ หรือไม่คุณอาจจะเดินทางไปหาคนที่คุณรักก็ได้นะคะ หรือเดินทางไปหาคนที่คุณรักที่บ้านเกิด ที่บ้านเกิดของคุณนะคะ ไปทำงานอีกที่หนึ่ง แล้วก็คุณก็มีโอกาสได้ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านเกิดของคุณก็ได้นะคะ และก็เหมือนกับว่าคุณต้องการที่จะโยกย้ายนะคะ ในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะโยกย้าย เดินทางโยกย้ายนะคะ ดูซิว่าเรามาขยายกันว่าไพ่จะบอกอะไรคุณนะคะ เป็นไปได้นะคะคุณ เป็นไปได้ว่า คุณ มีโอกาสที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ กับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือ คุณอาจจะย้ายไปอยู่กับคนรักของคุณที่ต่างประเทศ ก็ได้นะคะ เรามาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ ขยายดูซิว่า ไพ่อีกสำรับจะบอกอะไรกับคุณ ได้บ้างนะคะ ไพ่สำรับอีกสำรับจะบอกอะไรคุณ คุณมีโอกาส ในเดือนนี้คุณจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องครอบครัวของคุณและก็ ในเรื่อง ของ คนรักของคุณ คุณมีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวกับ คนที่คุณรัก นะคะ มันเหมือนเป็นโชคชะตาของคุณกับเขา นะคะของคุณกับ คนที่คุณรัก คุณเป็น ที่ได้นำพาคุณกับคนที่คุณรัก ให้มาเจอกัน นะคะเพื่อ มาสร้างครอบครัว ร่วมกัน สร้างครอบครัวและก็ สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในเรื่องการเงิน ได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ มันมี สี่ถ้วยเกิดขึ้นเหมือนกับว่า คุณยังกังวลอยู่นะคะกับ เรื่องของ ความรัก ของคุณนะคะเหมือนกับคุณกังวลอยู่ เหมือนกับคุณยังจะไม่มั่นใจนะคะว่า คุณ จะเจอกับ เรื่อง เจ็บปวด คุณจะได้เจอกับเรื่องเจ็บปวด ความเจ็บปวดนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณอีกไหมนะคะ เหมือนกับคุณยังกังวล และก็ไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่ นะคะเหมือน คุณไม่ค่อยจะมั่นใจ กับการที่คุณจะสร้างครอบครัว ในครั้งนี้นะคะ ขยายสี่ถ้วยค่ะ คุณก็ต้องเข้มแข็งนะคะคุณก็ต้อง เชื่อมั่นนะคะ คุณก็ต้องเชื่อมั่นว่า คุณจะสามารถผ่านมันไปได้ นะคะ ในเรื่องการเงินของคุณด้วยเหมือนคุณจะยังไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยเชื่อ ในสถานการณ์การเงิน นะคะ ตอนนี้ ที่มันเกิดขึ้น แต่ถึงยังไง นะคะ แต่คุณก็ มีความอดทนนะคะ คุณสามารถที่จะอดทน มาจนถึงวันนี้ได้นะคะ คุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการเงิน สิ่งที่คุณกังวลอยู่ในเรื่องการเงิน พอขยายออกมา มันก็เป็น7เหรียญซึ่ง ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินได้นะคะ ในการที่คุณมีแผนที่จะสร้างครอบครัวกันกับคนที่คุณรัก นะคะ แล้วก็ คุณ ต้องเชื่อมั่นค่ะ ขยายออกมา4ถ้วย ในขณะที่คุณกังวลอยู่นะคะ คุณมีความกังวลอยู่และขยายออกมาก็ เป็นราชินี ดาบนะคะ เป็นราชินีดาบซึ่งคุณต้องมีความเชื่อมั่น นะคะว่าคุณ จะสามารถ สร้างครอบครัว ให้มั่นคงได้ นะคะคุณต้องเชื่อเพราะยังไงคุณก็ตัดไม่ขาดอยู่แล้วนะคะ คุณไม่สามารถที่จะตัดขาด กับความรักครั้งนี้ของคุณได้ นะคะ ก็ ขอให้คุณ เชื่อมั่นตัวเองนะคะว่า คุณสามารถประสบความสำเร็จ กับการสร้างครอบครัวของคุณครั้งนี้ได้นะคะ แล้วก็คุณก็ค่อนข้างที่จะเป็นคน รักอิสระ พอสมควรนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนรักอิสระ และคุณก็ยังไม่แน่ใจ ในตัวของคุณเองว่า ถ้าคุณตัดสินใจสร้างครอบครัว ของคุณ กับคนที่คุณรัก มันจะเป็นยังไง นะคะ คุณยังไม่ค่อยจะมั่นใจไม่ค่อยเชื่อใจ ตัวเองสักเท่าไหร่ว่า เพราะว่าคุณค่อนข้างที่จะ รัก อิสระ นะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะว่าคุณ สามารถที่จะประสบความสำเร็จ กับการสร้างครอบครัวกับคนที่คุณรักได้นะคะ แล้วก็เพราะยังไงคุณก็ ตัดไม่ขาดอยู่แล้วนะคะ ตัดไม่ขาดอยู่แล้วขอขยาย5ถ้วยนะคะ ใช่ค่ะคุณตัดไม่ขาดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น แล้วคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะว่า คุณสามารถที่จะสร้างครอบครัว ที่ดีได้ นะคะ เพราะว่า หนึ่งดาบขึ้นถึงสองสำรับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จ ในการสร้างครอบครัวของคุณได้นะคะ เรามาให้ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ จะให้พรในเรื่องความรักของคุณหรือจะแนะนำอะไรคุณนะคะ ค่ะไพ่ก็จะออกแนวแนะนำ นิดๆนะคะ ออกแนวแนะนำ ขอให้คุณเป็นคนที่ รู้จัก รู้ถึง หลักสัจธรรม นะคะ ในการดำรงชีวิต ว่าคนเรา มันก็เท่านี้นะคะ การเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ หลักสัจธรรม เหมือนกับคุณ ใช้หลักสัจธรรม ดำรงชีวิต ใช้หลักสัจธรรม เป็น เครื่อง นำทางชีวิตของคุณ นะคะแล้วก็คุณก็เป็นคนที่ ขยัน มุ่งมั่น ฝ่าฟันกับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความรู้สึกว่า เป็นห่วง และก็ค่อนข้างที่จะ กังวล กับครอบครัวของคุณ มากๆเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า คุณ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ บางครั้งคุณอาจจะ ใช้หลักสัจธรรม เป็นเครื่อง นำทางการดำรงชีวิตของคุณ และคุณอาจจะมองโลกในแง่ดี มากไป นะคะ เจอกับคนที่ ไม่หวังดีกับคุณ ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ ก็ได้นะคะ ก็ขอให้คุณ ดูให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของความรักของคุณ ก็อย่า ลุ่มหลงมากจนเกินไป นะคะมันจะทำให้เกิด ความวุ่นวาย เกิดขึ้น นะคะ เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น กับชีวิตครอบครัวของคุณ นะคะ ก็ขอให้คุณ เดินสายกลางนะคะขอให้คุณเดินสายกลาง ดำรงชีวิตด้วยการพอเพียงนะคะ ดำรงชีวิตด้วยการพอเพียง แล้วก็ณตอนนี้ ความรักของคุณ เหมือนกับถูก แผงสอนไปแล้วกามเทพแผงสอนให้กับความรักของคุณอยู่แล้วไปแล้วนะคะ คุณตอนนี้กำลังตกอยู่ในห้วงแห่งของความรัก ขอให้คุณเข้มแข็ง นะคะ ขอให้คุณเข้มแข็งกับ คุณเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วนะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็งและก็สุขุม อยู่แล้ว นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมั่นคง กับความรักของคุณด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ กามเทพได้ทำงานแล้วนะคะ ได้แผงซ้อนให้กับความรักของคุณแล้ว แต่ขออย่างเดียวนะคะ ขอให้คุณ ดูคนที่ จะเข้ามา ติดต่อสื่อสาร กับคุณ และคนรักของคุณ ให้ดีด้วยนะคะอาจจะเข้ามาสร้างความวุ่นวาย ให้กับความรักของคุณก็ได้นะคะ ถ้าคุณ เข้มแข็งมั่นคงต่อความรักของคุณ ชีวิตคุณก็จะมีความสุข มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว ศึกษาหาความรู้ ศึกษา เดินทาง ท่องเที่ยวอย่างเป็นอิสระนะคะเพราะว่า คุณมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงินอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะไม่ได้ติดขัดในเรื่องการเงินของคุณแล้วนะตอนนี้คุณอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ไพ่ก็จะออกแนวแนะนำนิดๆนะคะว่าขอให้คุณ ดูคนที่ เข้ามาติดต่อสื่อสาร กับคุณให้ดี กับคุณกับครอบครัวของคุณให้ดี เขาอาจจะนำพาเรื่อง วุ่นวาย มาให้กับ ความรัก คือพูดง่ายๆว่าเขาอาจจะมาสร้างความวุ่นวายให้กับ ความรักของคุณก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ ขอให้ คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ มีความสุขกับการงานการเงินความรัก และก็ขอขอบคุณ ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ให้กับทางช่อง เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ